I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่องแอป Snow AI Profile นะครับแอป Snow AI Profile ตอนนี้กำลังดังมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เวลาเข้าเว็บหรือว่าเข้าเฟซเข้า YouTube มักจะเห็นนะครับ เพื่อนๆเราเนี่ยเขาโพสต์รูปใช่ไหมรูปแบบหน้าคล้ายๆกับดาราเกาหลีนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ที่ดาราเขาเล่นกันแต่ขออธิบายก่อนว่าเขาดังมายังไงนะครับ ก็คือมันเป็นแอปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือแอป Snow เนี่ยแหละครับเขาทำเเพิ่มฟังก์ชันมาใหม่ก็คือการถ่ายรูปนะครับ เอารูปเราเนี่ยไป generate เป็นมุมกงมุมกล้องเนี่ยก็จะเหมือนดาราเกาหลีอย่างอย่างรูปตรงนี้นะครับ อย่างรูปด้านบนเห็นไหมจะคล้ายๆแบบดาราเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาราไทยที่เขาเล่นกันก่อนนะครับ เพราะว่าพอดาราไทยเล่นเนี่ยเราก็เล่นตามดาราแหละครับ ผมเห็นคนเขาเล่นกันอ่ะมาดูดารานะครับ ขออนุญาตดาราด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตที่มาให้ดูรูปนะครับ ขออนุญาตทุกคนนะครับ อ่านี่ครับ คุณอุ้มนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นมุมประมาณนี้ครับ มุมเกาหลีประมาณนี้ อันนี้คุณอุ้มนะครับอ่าเห็นไหมผมสั้นนะครับ มันจะเป็นทรงเดียวกันหมดแหละอ่ามันจะมันจะมีหลายรูปนะครับ generate หน้าเราเอาไปใส่นะครับ นี่นี่อันนี้คุณโฟนะครับ คุณโฟนะครับ สวยเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเพราะรูปเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยรูปเหมือนกันนะครับ มุมมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามัน generate ได้หลายรูปไงนะครับ อันนี้ก็เป็นดีเจนุ้ยนะครับ โอ้โห สวยเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ อันนี้คุณหนูเล็กกากานะครับ นี่สวยไหมสวยไหมน่ารักนะครับนะครับ มุมเกาหลีนะครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงเล่นแหละ อันนี้คุณไอซ์นะครับ คุณไอซ์คุณไอซ์คุณไอซ์น่ารักเชียวนะครับอ่าอันนี้คุณเอ็มนะครับ อันนี้ดีเจนุ้ย น่า <laughs> รักนะครับ น่ารักนี่ก็คุณเอ็มนะครับ อ่านี่คุณบูมนะครับ สวยทุกคนเลยนะครับ สวยทุกคนเลยนะครับ อ่า อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่คนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นใครบ้างนะครับ ขออภัยนะครับ ที่ <laughs> ที่ที่จำไม่ได้เลยครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ อันนี้คุณนุ้ยสุจิราผมอ่านออกนะครับ บางคนผมสะกดไม่ถูก โอเค มาดูกันนะครับว่าเราต้องเล่นยังไงแล้วมันมีข้อบังคับหรือว่ากฎยังไงนะครับ มา มาดูกัน เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ นี่นี่ผมมีข้อมูล ผมเปิดมือถือแล้วนะครับ ก็นะครับให้เราไปที่แอป Snow นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต search แอป Snow ก่อนนะครับ ตอนแรกอ่ะ ผมลองเข้าที่แอป Snow ก่อนนะครับ แอป Snow นะครับ พิมพ์เลยนะครับ แอป Snow นะครับ อ่ะ Snow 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 นะครับปุ๊บอ่ะมาแล้วนะครับ เปิดเลยนะครับ Snow มันเข้ามาที่หน้ากล้องนะครับเข้ามาที่หน้ากล้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอามีโฆษณาซะแล้วนะครับ ไปที่ นี่ไง Snow เอ ไอ นะครับ Snow เอ ไอ เห็นไหมครับ มันอยู่ตรงนี้นะ Snow เอ ไอ นะครับ ตรงนี้เห็นไหม Snow เอ ไอ นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ เหมือนเขายังทำไม่เสร็จดีนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ เร็วๆนี้เห็นไหมเพื่อนๆ เขารู้แล้วล่ะว่า เอ่อ มีคนเล่นเยอะ เดี๋ยวเขาคงอัปเดตนะครับ นี่ ก็จะมีลูกเล่นให้เล่นตอนนี้มี เอ ไอ การ์ตูนนะครับ มี เอ ไอ สัตว์เลี้ยงนะครับ มี เอ ไอ การ์ตูน แล้วก็ อ่า Lasco เอ ไอ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีที่จะเล่นไอตัว Snow เอ ไอ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องไปที่ เอ่อ ไอ จี นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Snow เนี่ย Snow ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม Snow underscore เค อาร์ แล้วก็ official ตรงนี้นะครับ ต้องพิมพ์แบบนี้นะครับ มันถึงจะขึ้นใน ไอ จี นะครับ ซึ่งเหมือนกับระบบมันยังไม่ลงภาษาไทยลงรับอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ต้องเข้าที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ที่เขาแปะไว้ให้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ต้องเข้าลิงก์นี้นะ เพื่อนๆลองกดเข้าไป มันก็จะเด้งไปหน้า Snow นะครับ Makeup นี่มาแล้ว เห็นไหม ได้แล้ว เห็นไหมครับ ก็จะมีบอกว่าอะไรบ้างนะครับ โปรไฟล์พิเศษสำหรับคุณใน สามสิบ ธีมนะครับ เผยตัวตนของคุณด้วย เอ ไอ นะครับ เห็นไหม รูปก็จะคล้ายๆกัน รูปทรงมันจะมีไม่กี่หน้านะครับ นี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองกดเริ่มทันทีนะครับ เพราะว่าผมลองเข้าดูมันยังมันเต็มอ่ะ เอ้ย ตอนนี้ได้แล้วเหรอ เขาบอกว่านะครับ ก่อนจะเริ่มนะครับ นี่นี่คุณต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ อ่า ให้เอารูปที่มันเหมาะสมนะครับ นี่มีบอกนะครับ เพิ่มใบหน้าได้เพียงหนึ่งคนก็คือเราคนเดียวเนาะ ยิ่งเพิ่มท่าโพสเยอะยิ่งดีนะครับ พื้นหลังที่วุ่นวายหรือใบหน้าเล็กอาจจะไม่ถูกตรวจสอบ ก็คือหน้าเนี่ยต้องชัดหน่อยนะครับ คุณสามารถเลือกเวลาที่ใช้ในการรับโปรไฟล์ที่สำเร็จ อันนี้เสียตังค์นะครับ ไม่มีฟรีนะครับ คุณสามารถซื้อหรือได้รับ เจลลี่ฟรีนะครับ เขาเรียกว่าเจลลี่ เจลลี่ฟรี เอ ไอ ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากรูปภาพที่เหมือนกันหลายภาพนะครับ อ่ะ ลองกดดำเนินงานต่อนะครับ นี่เนี่ยเขาจะบอกนะครับ อัปเดตรูปภาพมันดีๆหน่อยนะครับ ไอ้พวกแบบเนี้ยไม่ค่อยดีไม่ต้องอัพนะครับ เขามีข้อบังคับอยู่เห็นไหม ให้เห็นใบหน้าชัดนะครับ รูปของคนคนเดียวกันนะครับ รูปที่มีมุมพื้นหลังและสีหน้าที่หลากหลายนะครับ มันจะได้แบบคุ้มค่าหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ข้อยกเว้นนะครับ ห้ามใส่แว่นตานะครับ ใส่หน้ากากห้ามนะครับ รูปที่เปิดเผยสัดส่วนมากเกินไปรูปขาวดำนะครับ ไม่ได้ อัพโหลด สิบถึงยี่สิบ เซลฟี่ อ่ะ ลองกดดู ผมกดได้ไหม น่าจะได้นะครับ เดี๋ยว โหรูปแฟนผมไม่ถึงอ่ะ <laughs> กดตกลงบนขวา ได้ไหม อ๋อ โซเอาครับ เพื่อนๆเห็นไหม โซเอา คนเล่นเยอะนะครับ บอกเลยตอนนี้อดนะครับ โซเอานะครับ โซเอา โซเอานะครับ บอกเลย ใครอยากเล่นอดนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลานี้ที่ผมทำคลิปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูในของเอ่อสนุกก็ได้ เขาเขาทำภาพไว้ดู อ่ะ สมมติ นี่นะ ขั้นตอนนะครับ นี่พอกดจ่ายเงินได้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราจ่ายตังค์ ให้เราจ่ายตังค์นะครับ ให้เราจ่ายตังค์นี่เขาบอกว่า รายปีเฉลี่ยเดือนละ แปดสิบเก้าจุดห้าแปด บาทต่อเดือนนะครับ รายเดือนราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นเรทราคาเขานะครับ ซึ่งเออมันมีเป็นรายชั่วโมงนะ รายชั่วโมงก็มีนะครับ อันนี้บอกไม่ละเอียดเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ หนึ่งชั่วโมงเช็คเลยต้องเสียเงินเท่าไหร่นะครับ คนดังเล่นเพียบนะครับ นี่นี่เข้าไปที่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกเห็นไหม เข้ามานะครับ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ว่างแล้ว นี่นี่ อันนี้ว่างแล้ว อ่า เพื่อนๆ รอแป๊บหนึ่งมันว่างเห็นไหม ถ้ามันว่างนะครับ เพื่อนๆก็กดแล้วก็กดสร้างโปรไฟล์ได้เลยครับ มันก็จะมีราคาบอกนะครับ นี่เห็นไหม หกร้อยหกสิบ มันเท่ากับ อ้าว เห็นไหม โซเอาแล้วเห็นไหม แป๊บเดียว แป๊บเดียวแหละครับ โอ้โห เหมือนแย่งกันกินแย่งกันใช้เลยครับเพื่อนๆ นะครับ นี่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  อัปโหลด แล้วก็ชำระเงินนะครับ นี่แพ็กเกจของเขาครับ สามสิบ ภาพราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ใช้เวลาประมวลผล เอ ไอ นี่ว่างแล้วว่างแล้ว แล้วกดปุ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูนะมันแป๊บเดียว ประมวลผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แบบ เอ่อ เต็มแม็กนะครับ สามสิบ ภาพ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เอ ไอ หนึ่ง ชั่วโมง อ๋อ สามสิบ ภาพเท่ากันนะครับ ก็คือใช้เวลา หนึ่ง วันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับแค่ หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือห่างกัน เจ็ดสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แหมเข้าใจทำเนาะเนี่ย เห็นไหม โซเอาหมดแล้ว แป๊บเดียวนะครับ คนคือแม่งคือสุดยอดเลยอะ่ะ ไม่น่าเชื่อจะฮิตขนาดนี้นะครับ อ่ะ เพื่อนๆ เก็ตแล้วเนาะ เก็ตแล้วเนาะ ว่ามันต้องยังไงนะครับ ถ้าอยาก generate ไวๆก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รอประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง อ่า โอเค โอเค และนี่ก็เป็น เอ ไอ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นตัว เอ ไอ ตัวอื่นดิ เพื่อนๆ เล่นได้อยู่ป่ะวุ้ย เอ ไอ อันอื่น อันนี้คือแบบไม่ได้เลยอะ การ์ตูนเรโทร ได้ไหม ก็จ่ายตังค์เหมือนกันครับ การ์ตูนเรโทรก็จ่ายตังค์เหมือนกัน พวกนี้จ่ายตังค์เหมือนกัน สายฟรีอย่างเราก็ไม่ ไม่เอาแล้วครับ นี่ก็ฟรี มีต้องเครดิตห้าร้อยด้วย อ่ะ สรุปก็น่าจะต้องเสียตังค์แล้วครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพื่อนๆลองดูนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ Snow AI นะครับ ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยเห็นปะ พอมี <laughs> พอมีอีเวนต์อันนี้มาครับ ขึ้นอันดับหนึ่งเลยอะ โคตรโหดนะครับ มา โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มีลิงก์ Affiliate Program นะครับ เก็บคูปอง Shopee Lazada นะครับ มีส่วนลดนะครับ โค้ดต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เก็บกัน เก็บแล้วก็เข้าไปซื้อของได้เลย แล้วก็มีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ อุปกรณ์ ไอ ที ออนไลน์ แล้วก็ ซื้อหนังสือออนไลน์นะครับ แบรนด์ชั้นนำเนี่ยมีเต็มเลย ถ้าอยาก support กันก็กดเข้าไปเก็บคูปองซื้อของ ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ หรือว่าปุ่ม Super Thanks ปุ่มสมัครสมาชิก กดอะไรได้ก็กดเลยครับ จะได้ support กัน แค่นี้ bye bye จุ๊บๆ รีบเล่นนะ คนใช้เยอะ